กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง Mix Survey Part 2 นะ ตอนนี้ผมได้สร้างช่อง YouTube ใหม่แล้วนะครับ ฝากทุกคนไปรับชมและติดตามมันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นความหวังครั้งสุดท้ายของเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเอาของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยกลับได้หรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันเลย
ก็ได้
ไอ้ยาแล้วไม่ได้พา 800,000 มา
เราต้อง เอากุญแจผีต้องเข้าแล้วแหละ
ใช่ นั่นไอพี่กุญแจผีไม่ได้เอามา ไม่รู้ว่าจะเกิดนี่
ถ้า skin AK นี่ต้องเติมผ่านตัว Game ไหม เอ้ยถ้าเติมร้านค้าผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะแต่ที่ผมเติมแบบผมเติมผ่านตัว Game 39 บาท
ขอบประหลัดชลังกา
ก็ไม่แพงนะ
มีดสวยจัดเลยครับ ดูดิโครงอย่างเท่
ไอชาลังกา อุ้ย
ไปเปิด201ไหมครับ
ไม่พี่เปิดพี่ลองเปิดไอ้800,000ดู
ขอได้ของแดงชิ้นแรก เริ่มซีซั่นนะพี่
จัดไป
หลังจากวันก่อนที่พี่ปั๊กได้ของแดงจากตู้เซฟห้อง800,000อันแรกนะครับตอนนี้พี่ปั๊กเนี่ยได้ของแดงไม่หยุดเลยครับคนดู
พี่เฮคากิ
สงสัยเนี่ยดวงแกมาแล้วครับซีซั่นเนี้ยดีใจด้วยพี่ชาย
โอมเพียง โอมเพียง
ระวังนะพี่
ไม่โดนแน่พี่
นี่ไง กูรู้แล้วมึงอยู่นี่ พี่ว่ากลางทุ่งมันดักหรือปะ อะไรพี่
ไอเว ผม
เห็นไหมผมว่าแล้ว
มิกมาช่วยหน่อย
กี่ตัว
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่ง
อยู่ข้างกำแพง
เฮ้ย ขวามือผมมาวะ เหี้ยเซตใหญ่เลยพี่ ข้างหลังมาเต็มเลย
ไปทางไปตรงนี้
ลงเต็นท์ลงเต็นท์เลย
ใช่ ไปตัวนั้น
ผมปาระเบิดพี่เบอร์4
เรียกเขา8ตัว
มันอยู่กำแพงน้ำเงินหน้าผม
กำแพงไหนกำแพงไม้โอเค
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง headshot
สวย
headshot หนึ่งตัวยังตัวไกลพี่บ่าว
มีไอ้กองฟางใหญ่
โอเค
มันเล่นสโมกกันเต็มเลย
เย็ดไหนบ้างไหนบ้าง
เฮ้ย จะเป็นไหม
ไหนป่ะไหน
ชี้หายแล้วคน
อุ้ยเหี้ยกระสุนหมด อุ้ยเซตใหญ่เลยพี่
ระวังระวังระวัง รู้ก่อนนะ
ไอ้เหี้ยอวกาศ โอ้ยกระสุนหมด
เฮีย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด พี่เบอร์8ไอ้พี่8ตรวจระวังนะพี่มันไปชาร์จพี่น่ะ
ระเบิดแล้วปาระเบิดแล้ว
สวยในตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าแอบข้าง
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 
ห้าขวบเอ้ย ของไทยก็แข็งแรงก็ถือของมันอีก
ยิงกันมั่วเลยเมื่อกี้
เอ้าตายหมดเลยเหรอแล้วผมคนเดียวเหรอ
ซ้ายมีซ้ายมี
เฮีย เจอไหนยิงตามที่พี่ว่าเลย พี่ต้องเอา ระวังนะเนี่ย ไหนนะน้อง
ผมมองไม่เห็นว่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยช่างมันดิ
กูซ้ำมึงก่อนละกัน
โอ้ ย นี่พี่
แสดงว่าด้านซ้ายมันอีกตี้นึงแน่เลย
ใช่ใช่ เอากำแพงมาดิ
กูขอควงมีดก่อนกูตาย
กระสุนพอวะน่ะ
พอแล้วพี่ใส่แล้วผมผ่าตัดก่อนแล้วกัน
ทำไม
ควงมีดก่อน ชอบ
มีดสวยแล้วดูดี ตัดปวด
ต้องจัดแล้วพี่ต้องจัดแล้วครับ
แบบเนี้ย
ผมพูดพอเหรอพี่
ร้านเกม
อุ้ยไอ้เหี้ย
ว่าแล้วมี snipe อยู่เมื่อกี้
บอลมาเลย
snipe
น้องนิกเกือบตาย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหมันหิวว่ะ
มันจะขึ้นแบบนั้นเลยเพื่อน
ใส่สไนไอ้พวกนี้ นี่มันขึ้นยิงแล้ว
snipe แบบยิงเป็นนัดมันวัด มีระเบิดไหม
ไม่มีเหรอว่าเปิดนะ
ร้อยหนูท่อ
ดักกูนักฮะมึงดักกู
เอจีนี่หว่า
มึง ดักกู
มิกเอาเอฟจีมาสอง
ได้ไป
ครับผม
กระสุนอะไรเจาะเจ็ด
ก็เลย1%
เยอะเกินไหมจอดเจ็ด
มือก็สั่นเหลือเกินว่ะพี่ ดูดิ มือผมสั่นมาก
ไปนั่งไงนั่งไงนั่งไงซ้ายซ้าย
โอเค ผมแล้วผมยิงไม่ได้พี่
เอ้ย มันวิ่งกลับหรือเปล่า
ไม่มันมา
ไม่อะ
ต้องใครวิ่งมาซ้ายใครวิ่งไหมใครวิ่ง
ของเพื่อนอยู่ เพื่อนซ้ายตัวของเพื่อน
อ๋อมันบอด นั่น
ฟัง
เอามาเลย
ไม่ตายไหมวะ
ไหนไหม
หมวกหกนั่นน่ะ
หมดหูเลือตัวนี้
ว่าน่าจะโดนไหล
ไม่โดนว่ะโดนไม้มิก
มันเหรอ
เล่งไปเลย มัน ไม้เป็นลูกอยู่เมื่อกี้
หมวกหก
นี่เดี๋ยวพี่ดูในย้อนหลัง
อย่าส่งเสียงแต่อย่าเสือกส่งไส้
เออกระสุนมันย้อยดิ
เดี๋ยวพี่
ใช่พี่ดูย้อนหลัง
ไอ้จ่า ผมต้องขึ้นบ้านไม่ได้
เห็น ไม้เป็นรูอ่ะเมื่อกี้
เออไม้เป็นรูเลย
ไม้เป็นลูกอ่ะ
มัน
ใช่
นักสิเด้อ
มิกอย่าไปยองมิก
ออกมาดิมึงมาวัดกับกูสักตั้งดิมา
เอามันวิ่งถอยไปแล้ว
ยิงตายตัวหว่าตรงนั้นเมื่อกี้
ทำเควสสายข่าวก่อนแล้วกัน
โอ้โห ชิวจัด
เฮ้ย
โอ้ยมันทางกระเป๋าแล้ว ไม่ใช่
อย่าน้อยกว่าครึ่งแล้ว
มันหลอนหมดแล้วอ่ะมันเจอน้อง Mix Survey อะ
เออนี่
ดันมามั่งตายา
ครับพี่
เออถ้าปักทำคลิปปักก็ทำคลิปยาวๆหน่อย
อ๋อได้ครับพี่
อันนี้พี่เคยโดนเหมือนกันทำคลิปสั้นคนก็ดูนะแต่ว่าถ้าทำคลิปยาวอะคนก็ได้อรรถรสมากกว่า
แล้วมันจะไปบวกกับไอ้อะไรนะไอ้เวลาเยอะๆใช่ไหม
นี่พี่แนะนำเลย
มันจะมีอะไรนะ
ผมว่าผมเช็คดีกว่าว่ะ
เวลาในการดูอ่ะใช่ไหมพี่ ถ้ายิ่งเยอะยิ่ง
ใช่ใช่เป็นยอด นี่ก็ดูน้องอ่ะแต่ว่า น่ากลัวมันก็คือตัดคลิปสั้นแท้คลิปเขาผมสั้นแล้วเบิ่งบ่จบอยู่เอ้ยเบิ่งจบคราวเดียวว่าซั่น
เออ คือมันจบคราวเดียวนะ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่ผม
ก็ว่าไอ้เห็นคลิปนะ ที่ดูที่ คนได้อรรถรสไงเพราะว่าเขาติดเราแล้วเขาก็ดูเราตลอด
กลัวเขาเบื่ออยู่ถ้าเกิดมันไม่ค่อยตัด
ไม่เบื่อไม่เบื่อคนเรามัน มีหลายมุมหลายแต่ว่าส่วนมากคนเราเขาจะดูคลิปยาวมากกว่า
อืมได้พี่ได้
แนะนำนะ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นสัก
stream Game สตรีมเมอร์พี่ก็ดูยาวตลอด
20 30 นาที
ขนาดใส่เบ็ดก็ยังเบิ่งออกเนาะ
นี่ ข้างหน้าเลย
โอ้ยเหี้ยอยู่นี่นี่หว่า
อยู่วะ โอ้อวกาศนี่เกิน
โอ้ย อ๋อมึงนั่งกำแพงเลยกูว่าแล้วอะไรดำๆ โอ้พี่มัน
โอ้โห
เล้งยังนี่อยู่เลยพี่ มันเด็ก
เออ
ไหน
กูไปยิงฝั่งนู้น
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ผมด้วยนะครับผมก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ที่ไปยิง
โอ้โหไอ้เด็ก
ครับบ๊ายบาย
มึงนี่นะ